เฮ้ย มึงจะไปไหน ไอเด็กเปรตเอ้ย
มันไม่ใช่ความจริง มันไม่ใช่ความจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จริงเลย
ไอ้สัตว์มึงหยุด มึงหยุด
โปรเจกต์สามภาพยนตร์สั้นจาก CadsonDemakFilms และ JettanaPictures ที่ผูกโยงผ่านความสัมพันธ์ ซึ่งมีเวลาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเข้ากระทำการเดินทางสำรวจไปในโลกแห่งเสียงเพลง ของอนุทินวงศ์สรรคกร แห่ง CadsonDemak บริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการออกแบบสื่อสาร ผ่านตัวอักษรและ branding ที่หลายคนต่างเคยเห็นและเคยใช้กัน ถูกถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์ โดยจักรจิรัตน์สมภักดี ผู้กำกับ เอ็ม วี มากวิสัยทัศน์ ที่เคยร่วมงานกับศิลปินดังมาแล้วมากมาย ทั้งทิลลี่เบิร์ส กิซี่คาเฟ่ ปลานินเต็มบ้าน โพลีแคท และแหลมสมพล กลั่นประสบการณ์ สร้างภาพยนตร์ทดลองรสชาติไม่เหมือนใคร พาผู้ชมไปสำรวจสมดุลในความสัมพันธ์ ทั้งความรัก ครอบครัว และมิตรภาพ โดยมีเวลาเป็นปัจจัย และความจริงที่บรรจบกับความลึกลับ นำแสดงโดยสามนักแสดงวัยรุ่นมากฝีมือของเมืองไทย ทั้งเบนจามินโจเซฟวานี จีสุทธิรักษ์ และเอมภูมิภัทร
มาทำไม อ๋อ
ไปนี่ให้หมด
ของขาดไง
เรื่องราวของน้อย ชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในสังคมที่ไม่มีใครกล้าพูดความจริง จนกระทั่งเขาได้พบกับชายปริศนา ที่ยื่นข้อเสนอให้เขา ตามล่าลายเซ็นของพ่อที่ตายจากไปเมื่อหลายปีก่อน
จะตามหาพ่อกูยังไง
การเดินทางผ่านอดีตและอนาคต ที่ต้องจบลงภายในเวลาเที่ยงคืนของปัจจุบัน
เซ็นสักทีสิไว้เฮียเซ็นดิ เซ็นดิ
จีและนับ คู่รักที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาโดยตลอด แต่ด้วยเวลาที่สวนทาง ผสานกับการเก็บซ่อนความรู้สึกที่สะสม ส่งผลต่อมุมมองความสัมพันธ์ ที่ค่อยๆสวนทางกัน ตรงข้ามกับปฏิกิริยาหัวใจ ที่คนหนึ่งเริ่มเพิ่มพูน อีกคนเริ่มถดถอย
ขอโทษนะ นี่ไงดูดิ ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันแล้วนี่ไงใช่ปะ
มี ชายหนุ่มที่ไม่เคยหยุดพูด เด็กส่งยาให้กับป๋าที่เก็บเขามาเลี้ยง โดยมีโรงฆ่าหมูเป็นฉากบังหน้า จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ล่วงรู้ความจริง ว่าคนรอบข้างไม่เคยมีใครรับฟัง และเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด
ยังใจจะอยากอยู่กับพี่ทำไม คนไรยังใจจะอยากอยู่กับพี่ทำไม
เมื่อสังคมเต็มไปด้วยคนอยากพูด แต่ไม่มีคนอยากฟัง เป็นทั้งภาพสะท้อน และคำป่าวประกาศถึงความโดดเดี่ยว สามเรื่องราวที่แตกต่าง แต่โยงใยเข้าหากันด้วยเงื่อนไขของเวลา และความจริง ที่กัดเซาะมนุษย์ในรูปแบบที่ไม่คาดฝัน เปิดช่องให้ผู้ชมเป็นผู้ตัดสิน ว่าเป็นภาพยนตร์สั้นสามเรื่อง หรือภาพยนตร์ยาวเรื่องหนึ่ง พร้อมชวนตั้งคำถาม ว่าเรากำลังใช้ชีวิตอย่างไร ภายใต้แรงกดดันของเวลา
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ก้าวสู่ห้วงแห่งคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว ขอแค่คุณลองฟังเสียงในหัวใจของตนเอง ทั้งเสียงที่ดังก้องกังวาน ไปจนถึงเสียงแห่งความเงียบงัน จนเหมือนไม่มีอยู่จริง
เงียบมันไม่ช่วยอะไรอะ
ได้เวลาของมึงแล้ว
เรื่องในข้อแม้ของเวลา Timeless Reactions สิบแปด กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ SF Exclusive Movie คัดสรรหนังดีเพื่อคนรักหนัง ก่อนจากกันไป บอกพวกเราเนี่ยครับว่า คุณอยากดูตอนไหนที่สุด ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกดซับ กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย